เจ้าตัวนี้อาจจะเป็น เอ ไอ ที่ช่วยทำสไลด์ได้ดีที่สุดในตอนนี้เลยครับ Z.ai ช่วยหาข้อมูลทำสไลด์และปรับแต่งสไลด์ได้อย่างมืออาชีพ ที่สำคัญใช้งานได้ฟรี และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกเพียบครับ ตัวนี้ใช้งานยังไงมาลองดูกันเลยครับ วิธีใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับ อันดับแรกให้เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Z.ai ครับ ตัวนี้ยังไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ ต้องใช้งานผ่านหน้าเว็บไซต์ ถ้าเป็นในโทรศัพท์มือถือก็เข้าผ่าน Chrome หรือว่า Safari ครับ พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ว่า Z.ai ได้เลยครับ เข้ามาแล้วก็ล็อกอินด้วยปุ่ม Sign in ตรงมุมบนด้านขวาตรงนี้นะครับ สามารถล็อกอินด้วย Gmail หรือว่าจะสมัครด้วยอีเมลใหม่ก็ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเห็นหน้าตาของตัวแอปนี้คล้ายๆกับ ChatGPT ครับ ซึ่งหลักการก็คือเราสามารถพิมพ์ถามสิ่งที่เราต้องการลงไปตรงนี้ได้เลยครับ จะถามเรื่องทั่วๆไปเหมือน ChatGPT ก็ได้ครับ แต่ว่าไฮไลท์เด็ดของตัวนี้ที่อยากจะมาโชว์ให้ดูวันนี้คือฟังก์ชันในการทำ เอ ไอ สไลด์ครับ คือไม่ว่าเราต้องการจะทำสไลด์ Presentation หัวข้ออะไร เราสามารถพิมพ์เรื่องที่ต้องการลงไปตรงนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อันดับแรกก็ให้คลิกไปที่ปุ่มที่เขียนว่า เอ ไอ สไลด์ตรงนี้ก่อนครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีช่องให้เราพิมพ์สิ่งที่ต้องการครับ ผมลองพิมพ์ไปว่าให้ทำสไลด์หัวข้อวิธีการใช้ เอ ไอ ช่วยหาเงินออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ลองสั่งสั้นๆแค่นี้ดูครับว่ามันจะทำได้หรือเปล่า พอเรากดสั่งการไปแล้วตัว เอ ไอ นี้ก็จะเริ่มทำการประมวลผลครับ จะเห็นว่ามันจะมีการประมวลผลข้อความขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ แค่รอให้มันทำงานอย่างเดียวครับ หลังจากใช้เวลาประมวลผลประมาณสัก สอง นาทีครับ มันก็จะเริ่มสร้างสไลด์ให้กับเราแล้วครับ ตรงนี้มันจะทยอยสร้างทีละหน้าทีละหน้าไปเรื่อยๆครับ จะเห็นว่าตัวสไลด์ที่มันสร้างมาให้ถือว่าดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยครับ ดู feel แบบให้ความเป็นมืออาชีพมากๆเลยครับ ทั้งหัวข้อเนื้อหารูปภาพประกอบต่างๆครับ มีใส่ลูกเล่นไว้ให้ด้วย ความยาวของสไลด์ก็จะไม่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละหัวข้อที่เราใส่เข้าไปครับ เราลองมาไล่เรียงดูกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวหน้าปกครับทำออกมาดีไซน์สวยงามดูเป็นมืออาชีพมากเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับ จะเห็นว่าสไลด์นี้นะครับ มันจะให้มาเป็นลิงก์ ซึ่งเราสามารถเอาลิงก์นี้ส่งให้กับเพื่อน หรือว่าส่งให้กับคนอื่นเพื่อเปิดดูได้เลยครับ ใส่เนื้อหาต่างๆ หัวข้อนะครับ แล้วก็ตกแต่งสีสันรวมถึงภาพประกอบต่างๆเนี่ยดูเข้ากันกับเนื้อหาทั้งหมดเลยครับ ถือว่ามันทำสไลด์ออกมาได้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ดูสวยงามมากเลยครับ โดยสไลด์ทั้งหมดนี้มาจากหัวข้อสั้นๆที่ผมพิมพ์ไปแค่นั้นเองครับ และไม่ใช่แค่การพิมพ์หัวข้อให้มันหาข้อมูลมาทำสไลด์ให้นะครับ ถ้าเรามีเนื้อหาที่เตรียมไว้จะเอาไปทำสไลด์ด้วยตัวเองเนี่ย อย่างนี้ผมลองเขียนข้อมูลสำหรับสร้างสไลด์ครับ ก็จะเป็นเนื้อหาประกอบด้วยกันทั้งหมด สิบ หน้าครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าการใช้ เอ ไอ สร้างรายได้ออนไลน์สำหรับวัยเกษียณครับ โดยในสไลด์นี้ผมจะเตรียมไว้ทั้งหมด สิบ หน้าครับ แต่ละหน้าผมก็จะเขียนกำกับไว้สั้นๆครับว่าในหน้านั้นต้องการให้มีหัวข้ออะไรบ้างครับ แล้วก็ภาพประกอบต่างๆให้เป็นภาพประมาณไหน แล้วผมลองให้มันสร้างให้ดูครับ ตรงนี้เดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์กันนะครับ ใช้เวลาไม่กี่นาทีครับก็เป็นสไลด์ออกมาเรียบร้อยครับ ลองมาไล่เรียงกันดูครับว่ามันตรงตามโจทย์ที่ผมให้ไปหรือเปล่านะครับ อย่างสไลด์แรกที่เป็นหน้าปกนะครับ ผมให้มันเขียนข้อความว่าสร้างรายได้ในวัยเกษียณด้วยพลัง เอ ไอ ครับ โดยภาพที่ผมต้องการก็คือเป็นภาพผู้สูงอายุยิ้มแย้มนะครับขณะใช้ มือถือและสมาร์ทโฟนครับ มันก็ใส่มาเป็นภาพ background พื้นหลังให้แบบนี้ครับ ตรงโจทย์เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ทีนี้มาลองดูในหน้าถัดไปนะครับ ผมใส่ไว้หัวข้อไว้ว่าทำไม เอ ไอ ถึงเหมาะกับวัยเกษียณครับ ซึ่งในสไลด์มันก็ใส่ไว้ตรงเป๊ะเลยครับ หัวข้อย่อยต่างๆครับ ไม่ต้องมีทักษะสูงทำงานได้จากที่บ้านอะไรพวกนี้ รวมถึงภาพไอคอนที่เป็นรูปบ้านบวกกับรูปกระเป๋าเงินครับ มันก็ใส่รูปภาพให้ใกล้เคียงกับโจทย์เป๊ะเลยครับ ผมทำสไลด์ไว้เตรียมไว้ทั้งหมด สิบ หน้าครับ ตรงนี้มันก็ทำให้ครบ สิบ หน้าตามโจทย์เลยครับ จะเห็นได้ว่าถ้าสมมติเรามีเนื้อหาครบถ้วนอยู่แล้วครับ เราก็สามารถส่งเนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยมาให้ เอ ไอ ตัวนี้ช่วยสร้างสไลด์ได้ตรงตามเนื้อหาที่เรามีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยครับ เพราะว่ามันทำสไลด์ออกมาได้ค่อนข้างสวยครับ ใส่ไอคอนกราฟิกต่างๆครับ มีลูกเล่นเวลาเอาเมาส์ไปชี้อย่างเงี้ยนะครับ ทำให้การนำเสนอดูน่าสนใจมากๆเลยครับ และแน่นอนว่าตัวสไลด์สามารถแชร์ออกไปเป็น พี ดี เอฟ หรือว่าเป็น PowerPoint ก็ได้ครับ ซึ่งถ้าดาวน์โหลดเป็น PowerPoint เนี่ยเราก็จะสามารถไปแก้ไขต่อได้อีกนั่นเองครับ หรือใครต้องการปริ้นหรือเอาไปใช้เปิดนำเสนอที่อื่นเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาเป็นแบบ พี ดี เอฟ ก็ได้ครับ และตัว พี ดี เอฟ ที่เราได้มาก็จะมีหน้าตาเหมือนกับที่เราสร้างขึ้นมาในตัว Z.ai ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เราสามารถเอาไฟล์ พี ดี เอฟ นี้ไปใช้ต่อได้เลยครับ และนอกเหนือจากการใช้ทำสไลด์ครับ เอ ไอ ตัวนี้ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกเพียบเลยครับ อย่างเมนูที่ชื่อว่า Full Stack ครับ อันนี้เป็นเมนูที่มันจะช่วยเขียนโปรแกรม หรือว่าเขียนแอปพลิเคชันแบบง่ายๆให้เราได้เลยครับ อย่างเช่นผมอาจจะลองเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ ว่าขอโปรแกรมสำหรับสุ่มเมนูอาหารเพื่อสุขภาพครับ ขอระบบที่ช่วยวางแผนล่วงหน้า เจ็ด วันด้วยครับ และผมเพิ่มไปนิดนึงนะครับ โดยให้มีระบุปริมาณแคลอรี่ด้วยครับ ออกมาแล้วเรียบร้อยครับ ใช้เวลาไม่กี่นาทีครับ ก็ออกมาเป็นโปรแกรมสุ่มเมนูอาหารเพื่อสุขภาพครับ ลองมาดูกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้มันจะมีไล่เมนูมาให้เลยครับ เป็นขนมปังโฮลวีตครับ พร้อมเนยถั่ว สองร้อย แคลอรี่ครับ ไก่บดผัดผักครับ อันนี้ สองร้อยแปดสิบ แคลอรี่ครับ สรุปแคลอรี่ของวันนี้คือ เก้าร้อยแปดสิบ แคลอรี่ครับ ลองมาดูแผนการกินล่วงหน้า เจ็ด วันซะหน่อยครับ วางแผนมาให้เรียบร้อยครับ วันจันทร์มื้อเช้านะครับ กินขนมปังโฮลวีต มื้อกลางวันข้าวกล้องต้มยำกุ้งครับ รวมวันนี้ แปดร้อยสามสิบ แคล แล้วก็ไล่เรียงไปล่วงหน้า เจ็ด วัน จะเห็นได้ว่าจากคำสั่งสั้นๆแค่บรรทัดเดียวนะครับ มันก็สามารถเขียนเป็นโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมาให้ได้เลยครับ ซึ่งจริงๆมันสามารถประยุกต์ไปใช้เขียนโปรแกรมแบบอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราต้องการครับ และไฮไลท์เด็ดอีกอย่างอยู่ตรงนี้ครับ คือโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมาเราสามารถกดปุ่ม Publish ตรงนี้ครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ที่เราสามารถส่งให้กับคนอื่นใช้งานโปรแกรมนี้ได้ด้วยเลยครับ ผู้ที่ได้รับลิงก์นี้ไปก็จะสามารถใช้ตัวโปรแกรมนี้ได้เช่นกันครับ ซึ่งมันทำให้เราสามารถส่งโปรแกรมนี้ให้กับเพื่อนๆได้ทดลองใช้งานกันดูครับ ก็เป็นข้อดีมากๆเลยครับ แต่แน่นอนว่าไฮไลท์เด็ดของมันก็คือตัวที่ช่วยทำสไลด์ครับ ตัวนี้มันค่อนข้างหาข้อมูลมาเติมในสไลด์ แล้วก็ตกแต่งสไลด์ออกมาได้หน้าตาสวยงามและดูเป็นมืออาชีพครับ เรียกได้ว่าเป็นอีก เอ ไอ ฟรีที่มีประโยชน์มากๆเลยครับ ใช้สร้างสไลด์ ใช้เขียนโปรแกรม หรือว่าใช้ถามตอบเรื่องทั่วไปได้เหมือนกับ เอ ไอ ตัวอื่นๆ แต่ที่สำคัญคือมันใช้ฟรีครับ ที่ผมทำมาทั้งหมดนี้ แล้ววันนี้เท่าที่ผมลองเล่นกับมันมาเนี่ย ผมลองสร้างสไลด์ไปแล้วประมาณเกือบ สิบ อันครับ แล้วก็อาจจะลองให้มันแบบเขียนโปรแกรมไปแล้ว สองสาม ตัวก็ยังใช้ฟรีอยู่ครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีติด limit ไหม แต่ว่าที่แน่ๆคือสามารถใช้ฟรีได้เยอะเพียงพอต่อความต้องการแน่นอนครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับกับตัว Z.ai สุดยอด เอ ไอ ฟรีที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น เอ ไอ ที่ช่วยทำสไลด์ได้ดีที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วครับ ติดปัญหาตรงไหนหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมีโปรแกรมตัวไหนมาแนะนำกันอีก รอติดตามกันได้เลยครับ